สวัสดีครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีของวัน อาทิตย์ที่ สิบหนึ่ง เมษายน สองห้าหกสี่ นะฮะ ขณะนี้เนี่ยผมอยู่บริเวณวัดท่าช้าง หมู่ที่สาม ตำบลบ่อทองอำเภอทองแสนขันนะฮะแหมต้องบอกเลยว่าหลังจากที่คณะลูกศิษย์เนี่ยนะฮะ มา ขออนุญาตนะฮะเพื่อที่จะนิมนต์หลวงตาบุญชื่นพักจำวัดที่ วัดท่าช้างแม่ต้องบอกว่าผู้ใหญ่บ้านกำนันคณะกรรมการวัดนะฮะรวมถึงชาวบ้านเนี่ยก็มาช่วยกันเก็บกวาดนะฮะ แล้วก็นี่ฮะกำลังจัดตั้งโต๊ะนะฮะเพื่อเตรียมจัดตั้งโรงทาน นี่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็กำลังนำน้ำมาตั้งเดี๋ยวถามผู้ใหญ่บ้านก่อนฮะลงตรงไหน อ้าวผู้ใหญ่บ้านจะให้ลงตรงไหนฮะน้ำดื่ม อ้าวจะให้ตั้งตรงไหนยังไงฮะน้ำดื่มนี่โอ้โหชาวบ้านก็มากันเต็มวัดแล้วตอนนี้ อ้าวก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะที่ผมก็ยังไม่เคยมาให้ดูนะฮะบรรยากาศการเตรียมสถานที่ อีกประมาณห้ากิโลเนี่ยหลวงตาบุญชื่นก็จะเดินธุดงค์มาถึงนะครับ ขณะนี้ก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนหนึ่งสองหนึ่งสี่แล้ว บางคนบอกถึงหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้หรือยังแหมผมก็ไม่รู้ผมรู้แต่หมู่บ้านอย่างเดียวไอ้ถนนอย่างเดียวนะฮะต้องบอกมันก่อน
เอาลงอันนี้ก่อนเดี๋ยวย้ายย้ายไปมีที่ใช่ไหม
เดี๋ยวตรงนี้ตั้งของเลยแต่น้ำดื่มต้องไว้ตรงตรงต่างหากแล้วเดี๋ยวเอาถังน้ำแข็งมาตั้งแล้วเอาน้ำลงเบื้องต้นก่อน หรือลงกองไว้ตรงนี้ก่อนครับผู้ใหญ่เนาะ อ่ะพี่กองนี้ก่อน กองตรงนี้ก่อนแล้วเอาถังน้ำแข็งมาดีกว่านะพี่เออเดี๋ยวมาจัดระเบียบทีหลัง โอ้โหนี่ฮะเก็บกวาดเช็ดถูกันอยู่นี่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะแม่ จากหน่วยกู้ภัยมูลนิธิปราสาทบูรณยฐานนะครับ แล้วก็อุตรดิตถ์สงเคราะห์โอ้โหมาช่วยกันนะฮะนำรถสไลด์มาบรรทุกกันเลย อ่านี่ฮะเดี๋ยวลงตรงนี้ก่อนฮะเอาบอกเลยบอกเลยลงตรงนี้ก่อน โอ้โห แม่ต้องบอกว่า วันนี้ฮะการจัดเตรียมสถานที่หลายคนก็ยังไม่เคยเห็นนะบรรยากาศนะฮะ โอ้อันนี้มาจากหน่วยงานไหนฮะเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อย
สมาคมกู้ภัยวัดหมอนไม้ครับผม
อ๋อเป็นของวัดหมอนไม้โอ้นี่มา
ครับเอารถสไลด์มาช่วย
มาหลายวันแล้วแต่คันนี้เพิ่งมาคันแรกเลยไม่รู้ แหมแน่นอนจริงๆเอ้า
ลงเลยลงเลย
นะฮะ เดี๋ยวเอาน้ำมาลงกันไว้ก่อนนะฮะเอ้าชาวบ้านใครอยากได้บุญก็ช่วยกันหน่อยช่วยกันขนน้ำลงเลยเอ้าเร็วนี่มาแย่งบุญกันหน่อยจ้า โอ้แล้วนี่ขนมนมเนยก็เดี๋ยวลงหมดเลยนะขนมนมเนยไว้บนโต๊ะน้ำมาลงตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาจัดเรียงกันนะฮะ โอ้กันนี่ฮะแม่ มาช่วยกันอย่างดีงามจริงๆชาวบ้าน โอ้แล้วนี่ผู้ใหญ่บ้านที่นี่ก็เป็นผู้หญิงด้วยนะเมื่อกี้มาคุยกับผมตกใจเลย แม่เราก็นึกว่าเป็นแม่บ้านที่ไหนได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน อะ เอารถคันนี้รถใครฮะเนี่ย เอาไปประกาศหากันเลย อ๋อคุณแม่ชาลีไปไหนแล้ว อ่าอ่าไปไปนิมนต์ไปเลยฮะ ไปไปนี่ไปนิมนต์มาก่อนบอกเดี๋ยวค่อยคุย พี่ไปตามเลยตามเลย โอ้โหนี่ฮะ แม่ เดี๋ยววันนี้ใครไม่ให้ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่ให้เข้าวัดแล้วเดี๋ยวมีแจกด้วยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีหน้ากากอนามัยแจกบางคนคนแก่คนเฒ่าอาจจะลืมไว้บ้านนะฮะแม่ผู้ใหญ่บ้านที่นี่เขาใจดีเดี๋ยวจะเตรียมหน้ากากอนามัยมาแล้วก็เอาอสมมาแจกนะฮะ เอานี่กำลังลงน้ำกันอยู่ ไม่ใช่ลงในบ่อน้ำนะกำลังยกน้ำลงจากรถกันอยู่แหมเดี๋ยวพูดไม่ดีพูดผิดไปหน่อยก็จะโดนเบรกสิอ่าลงทานลงนี้เลยพี่ที่เป็นที่ไม่ใช่น้ำดื่มลงนี่ก่อน เดี๋ยวกำลังมาอีกหลายคันไม่ต้องห่วง เดี๋ยววันนี้จะให้ผู้ใหญ่บ้านเหนื่อยเลยจัดของแจกกันให้เมื่อยไปเลย เพราะว่าของหลวงตาบุญชื่นเนี่ยหลายคันรถนะฮะก็เหมือนเดิมนะฮะท่านพักจำวัดวัดไหนเนี่ยก็จะนำสิ่งของต่างๆที่หลายคนเนี่ยนำมาถวายนะครับ ตั้งโรงทานทั้งหมดนะฮะไม่ได้เอาไปไหนบางคนบอกโอ้ยจะไปถวายหลวงตาบุญชื่นเอาแค่น้ำดื่มก็พอของอย่างอื่นเนี่ยเอาไปลูกศิษย์เอาไปหมดโธ่พูดกันส่งเดชไปได้นะฮะไม่เคยแหกตาดูเลยว่าเขามาตั้งโรงทานกัน ทุกวัดเนี่ยฮะนี่อันนี้บางส่วนนะและเดี๋ยวชาวบ้านที่นี่ก็จะมาจัดอ่าโรงทานนะฮะแล้วก็เดี๋ยวใครอยากได้อะไรก็หยิบกันไปแต่ว่าเราจะแจกกันหลังทำวัดเย็นนะฮะถ้าเกิดว่าใครหิวก่อนก็หยิบกินก่อนแต่เราจะยังไม่ให้เอากลับบ้านถ้าอยากจะเอากลับบ้านเนี่ยไปเตรียมถุงมาเลยนะจะเอากระสอบมาก็ได้แต่หลังทำวัดเย็นก็แย่งกันเอาเองใครจะเอาได้มากน้อยขนาดไหนนะฮะนับหนึ่งถึงสามแล้ววิ่งแย่งกันเอาเลยแหมหยอกเล่นนะฮะเขาไม่แย่งกันเพราะคนที่นี่เขาจะแบ่งปันกันนะฮะ เอาสวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆบริเวณวัดท่าช้าง หมู่ที่สามตำบลบ่อทองนะฮะ
ใครๆก็อยากทำก็เรียกแย่งบุญ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกประมาณสองสามคันรถของอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอหลวงปู่มาเดี๋ยวมาพร้อมขบวนอีกหลายหลายคันรถ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะว่าของอยู่ขนาดไหน เดี๋ยวเผื่อใครขโมยแตงโมไปกินเนี่ยมีแตงโมหลายลูกด้วย ผมก็รอผมก็รอจ้องอยู่ โอ้มะม่วงมะม่วงนี่เดี๋ยวเกียมพริกเกลือมาเลยนะ แม่นี่ นี่เป็นภาพเบื้องหลังจริงนี่ก็พี่สุยาเนี่ยตอนหลังที่พี่สุยาเอากำลังดื่มอยู่ขอโทษที
ธรรมชาติ
ธรรมชาติคือพี่สุยาเนี่ยหลังจากที่มาดูวัดแล้วก็ไปนำเรียนหลวงปู่ว่าเดี๋ยวจะนิมนต์ให้มาพักที่นี่นะฮะก็มีการประสานงานกับทางผู้ใหญ่บ้านบางคนบอกโอ้ยเดี๋ยวจะไปพักวัดนู้นวันนี้อย่าไปเชื่อต้องรอดูก่อนเดี๋ยวลูกศิษย์ท่านน่ะจะมาดูนะฮะแล้วก็มาติดต่อก่อนมาติดต่อกับเจ้าวาด ไม่ใช่ว่าจะไปนึกจะให้ไปพักวัดไหนวัดนู้นวัดนี้ก็ได้ไม่ใช่นะ ต้องบอกกันก่อนนะฮะ แหมแล้วนี่ฮะบรรยากาศในวัดนี่จอดรถจอดลาได้เป็นพันคันเลย โอ้โห ฮะศาลานี่ก็สวยงามจริงๆนะฮะ ร่มเย็นมากนี่คนแก่คนเฒ่านะฮะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาช่วยกันเพียบเลย เอ้า เดี๋ยวดูบรรยากาศอีกสักพักหนึ่งนะฮะนี่ก็เป็นการ LIVEสดเฉพาะกิจนะฮะท่านผู้ชม นี่ลูกเด็กเล็กแดงนี่ใส่หน้ากากอนามัยกันมาเป็นตัวอย่างจริงเดี๋ยวผู้ใหญ่คนไหนไม่ใส่ให้มาไหว้เด็กกันนะฮะเพราะเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วนะฮะ โอ้นี่นี่โอ้เดี๋ยวดูนี่หล่อขนาดไหนใส่แมสเนี่ยโอ้โห
สองนิ้วเลย
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
บอกเลย
อายุเท่าไหร่แล้วอยู่ปออะไรแล้วลูก
อนุบาลอะไร
ฟังไม่รู้เรื่องเลยโอ้โห พูดเขาพูดเบาเขาอายอยู่เขายังอายอยู่นี่ โอ้โห มากันเต็มวัดเลยนะฮะแป๊บเดียวจริงๆโมโหพอประกาศมาแป๊บเดียวเนี่ยมากันเลยโอ้หมู่บ้านนี้เข้มแข็งจริงๆ
บ้านอะไรมาจากทองแสนขันนู่นนะคะ
โอ้นี่มาจากไหนเนี่ยคุณแม่
แสนขันทองแสน
กับตรงนี้ก็ทองแสนขัน
แต่อันนั้นมันเป็นตลาดอำเภอค่ะ
อ๋อตลาดอำเภออยู่กี่กิโล
สาม
ประมาณกี่โล
สามโลสามหลัก
สามสี่โล ไม่เป็นไรรอกันก่อนเดี๋ยวจะมาแล้วหลวงตากำลังมา
หลวงตากำลังมา
นี่ไปต่อแถวเลยไปวางของตั้งหน้าวัดเลยเนี่ยแล้วต่อแถวเข้ามานี่เลย
แล้วท่านจะผ่านทางไหนคะ
จะผ่านทางไหนอ่ะไปไหน
ไปทางแสนขันไปไหม
ก็จะไปทางชาติการไง
ก็ทางนู้นนะคะ
ก็ไปทางไหนอะทางชาติการก็ไปทางนั้นแหละผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปทางถนนหลักกันละเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึง โอ้นี่น้ำบางส่วน ผู้ใหญ่บ้านครับเดี๋ยวถังน้ำแข็ง สั่งเอาถังน้ำแข็งน้ำแข็งมาลงเลย กับถังใหญ่ๆมาเดี๋ยวชาวบ้านเลยกินน้ำเย็นกันเอาน้ำแข็งสักสองสามกระสอบสั่งเลยเดี๋ยวผมจ่ายตังค์เอง เนี่ยเอาตั้งเลย จะแล้วเอาน้ำแช่ได้ไงคนมาก็กินกันเลย
ไปทำไมคะ
สั่งมาเลยสามกระสอบไปเดี๋ยวเอาตังค์กับผม อ่ะ ใช้ผู้ใหญ่บ้านซะเลยนะฮะแหมปกตินี่ผู้ใหญ่บ้านต้องใช้ลูกบ้านนี่ผมใช้ผู้ใหญ่บ้านเลยบอกให้เตรียมถังน้ำแข็งแล้วก็น้ำแข็งมาด้วย ไม่รู้จะบอกใครเนาะก็ประสานกับผู้ใหญ่บ้านนี่แหละ โอ้โหฮะท่านผู้ชม นี่แล้วตอนนี้นี่เฉพาะคนในหมู่บ้านนี่ยังมากันไม่หมดนี่รถมาไปครึ่งวัดแล้ว แม่ข่าวไวจริงๆคุณแม่อยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่ที่ไหนจ๊ะอยู่ที่ไหนบ้านอยู่ไหนอยู่ที่นี่เหรอ อืมแล้วเรา รู้ได้ไงว่าหลวงตาบุญชื่นจะมาที่นี่
ข่าวเขาว่า
ข่าวเขาว่า ใครเขาว่า เขาว่าที่ใครว่า เขาลือกันเหรอโอ
ดูใน้เฟซในไลน์ลูกสาวดูในเฟซในไลน์
ดูในเฟซในไลน์ เล่นเฟซด้วยเหรอเนี่ย
ลูกสาว
ลูกสาวเล่นโอ้ อ้าวแน่นอนนะฮะนี่โลกโซเชียล แม่ก็เป็นไวจริงๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะโดยรอบวัดสักหน่อยก่อนนะฮะ โอ้โห แม่ต้องบอกว่าวัดนี้นี่สวยงามนะฮะ นี่ฮะข้างหน้านี่ก็มี วิหารนะฮะพุทธมงคลประธานพร มาแล้วเดี๋ยวดูข้างในก่อนนะมีพระ วัดท่าช้างเนี่ยด้านหน้าก็มีช้างอยู่สองตัวนะฮะอยู่ตรงประตูซุ้มวัดเลย โอ้โหฮะพระพุทธรูปนี่งดงามจริงๆนะฮะวิจิตรงดงามมากๆอ่าก็มีพระอาจารย์อุไรติสะ วังโสนะฮะน่าจะเป็นอดีตท่านเจ้าวาดที่วัดนี้แน่ๆนะครับเดากันไว้ก่อนเลย นะโอ้โหนะฮะต้องบอกว่าเป็นวิหารที่งดงามมากนะครับแล้วก็ บริเวณซุ้มประตูวัดเนี่ยจะสังเกตเห็นช้างนะฮะ แม่ชื่อวัดท่าช้างก็มีช้างอยู่ข้างหน้าเนี่ยสองตัวเลยนะครับช้างตัวเบ้อเร่อเลยโอ้ตัวใหญ่เท่าช้างจริงๆเลยนะแม่นี่เป็นกลางคืนนี่ก็นึกว่าช้างจริงๆนะตัวเท่าช้างจริงเลยตัวใหญ่มาก โอ้โห อ้าวนี่เป็นไงขับมอเตอร์ไซค์กันเข้ามาแล้ว ปักกดที่ไหนคืนนี้เอ้าอยู่ที่นี่นะฮะอยู่ที่วัดท่าช้างเนี่ยนะฮะเดี๋ยวกำลังนิมนต์ท่านมาท่านกำลังเดินทางมาแล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวจะนิมนต์ท่านนะฮะพักอยู่ที่ศาลา ดักรอตั้งแต่ประตู
ดักล้อ
ริมตั้งแต่ริมถนนมาได้เลยครับนั่งเป็นแถวเดียวมาเลยฮะ
นั่งรอเขาเลยเนาะ
อ่าไปไปไปตั้งของรอแล้วมานั่งล้มๆกันเลยแม่ ตั้งแต่ริมถนนนั่นน่ะมาเลย ขวางนี้นะนี่ขวางนี้
ก็ได้นะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออนั่นแหละขวางนั้นถูกแล้ว นั่นแหละตั้งของไว้เลย อ่าไปจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งกันก่อนเลยจ้ะ เดี๋ยวจะเต็มซะก่อน โอ้นี่น้ำนะฮะมาหนึ่งสไลด์เมื่อกี้นี่ก็ยังน้อยนะน้ำเนี่ยจริงๆแล้วน้ำนี่หลายคันรถนะครับเดี๋ยวจัดตั้งโรงทานหมดแล้วก็ทิ้งไว้ที่วัดให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเอาไปแจกนะผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ตามแบบว่างานต่างๆนะอาจจะที่วัดมีงานหรือวัดใกล้เคียงมีงานนะฮะหน่วยงานราชการเนี่ยมีงานหรือต้องการน้ำดื่มก็เดี๋ยวก็จะมาประสานงานกับทางผู้ใหญ่บ้านหมู่สามนี้ได้หรือว่าติดต่อกับท่านเจ้าวาดนะฮะพระเดชพระคุณเจ้าวาดวัด ท่าช้างได้นะครับเดี๋ยวก็จะนำ น้ำดื่มไปบริจาคกันนะฮะมีหลายคันรถแน่นอน โอ้วันนี้นี่บอกเลยว่าน้ำนี่เยอะเลยนะฮะ อ้าวนี่เขากำลังจัดเรียงน้ำกันอยู่ เดี๋ยวมาอีกหลายคันรถเดี๋ยวก็ให้เรียงพี่ต้องเรียงซ้อนละเยอะน้ำอีกเนี่ยมันมีอีกหลายคันรถอยู่ เดี๋ยวผมโทรเช็คก่อน โอ้โหแล้วนี่บนศาลานี่เต็มไปหมดเลยนะกำลังจัดเตรียมนะครับสถานที่กันผมไม่อยากขึ้นไปเพราะว่าเขากำลังกวาดถูกันอยู่นะฮะ ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะภายในวัด เรียกว่าเป็นการจัดเตรียมสถานที่นะครับก่อนที่หลวงตาบุญชื่นจะมาซึ่งเป็นบรรยากาศที่หลายคนก็ไม่เคยเห็นกันนะฮะว่าเออความโกลาหลวุ่นวายนะฮะในความศรัทธาเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวผมโทรถามก่อนเลยนะฮะว่าน้ำดื่มเนี่ยมีเยอะขนาดไหนอย่างไร อีกกี่กิโลถึงวัดท่าช้างครับผม ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ อ๋อแล้วอยู่หมู่อยู่บ้านอะไรเนี่ยตอนนี้
น้องที่กันเดี๋ยวน้องเอาน้ำให้เขากัน เอาตรงนี้พอดีเลยเนี่ย โอ้ว่าเอาตรงนี้เลย
บางปรากฏเหรอ
แถวเดียว ต้องมา
วังปรากฏอ่ะอยู่บ้านวังปรากฏแล้วตอนนี้กี่กิโลประมาณเจ็ดแปดโล อ่ะ ไม่น่าเกินตอนนี้มีรถน้ำถ้าใครเต็มแล้วมาลงที่วัดได้เลยนะป๋าจัดเตรียมสถานที่ไว้ให้แล้ว มาแล้วมาแล้วรถสไลด์มาแล้วหนึ่งคัน ของของคันไหนที่เต็มมาลงได้เลยนะของลงทานมาทยอยมาลงได้เลยครับ ครับขอบคุณครับป๋าประสานงานด้วยครับครับสวัสดีครับ อ่าผมก็ประสานงานแล้วอ่าตอนนี้อยู่บ้านอะไรนะบางปรากฏแล้ววังปรากฏ
ท่าช้างค่ะ
ฮะ ไม่ที่นู่นนะเขาถึง บางปรากฏใช่ไหม วังปรากฏอ้าว
วังปัก
เดี๋ยวหาปรากฏมาให้กินด้วยนะน่าจะมีปรากฏเยอะ อ่าประมาณกี่กิโลไม่รู้ฮะ
ประมาณสามกิโลครับ
สามกิโลเองเหรอโอ้ก็ไม่ไกลโอ้แป๊บเดียวทั้งนั้นน่ะไม่เกินชั่วโมงก็ถึงแล้ว สามกิโลถ้าไม่มีบ้านคนไม่มีคนรออยู่ก็จะน่าเดินไวมากนะฮะ อ่าแล้วนี่ก็หน้าวัดนี่ไปจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งกันเต็มหมดแล้วตอนนี้
ฉับไหม
สวัสดีครับ
เอาไหมเอาไหม มาประชุมฉับกันมาเร็วมาเปิดเพลงให้เต้นเปิดเพลงเต่างอยให้เต้นเร็ว
ไม่เกินเจ็ดโมงครึ่งครับแค่นี้ก่อนไลฟ์สดอยู่จ้าไม่เกิน อ่ะ โอ้โหนะฮะพอคนรู้ก็ไวจริงๆมากัน อ้าวหลายคนนี่ชาวบ้านนี่พอรู้ก็มากันแล้ว แม่ผมนี่อยากเห็นบรรยากาศแบบนี้จริงๆแต่บางทีผมก็เดินนะฮะไลฟ์สดตาม ข้างๆกับหลวงตาบุญชื่นนะฮะผมก็เลยไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้ฮะสวัสดีครับเฮียว่าไงฮะ
พี่ผมมีแตงโมมาห้าลูก
มาเลยฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวถวายตรงนี้
เดี๋ยวถวายเสร็จแล้วมาตั้งโรงทานเลย
ไม่ไม่ ถ่ายให้แบบแบบให้ให้เป็นในคลิปแบบ
ผม LIVE สดอยู่แล้วไม่โอ้ยไม่ต้องห่วงไว้เอาไปถวายเลย ไปเลย มีอะไรไปดักรอเลยฮะยกไปเลยเฮีย
ท่านไม่เหยียบหมวกเหรอ
หมวกไม่หมวกกระเป๋าตังค์ไม่เหยียบแม่ไม่เหยียบ ผ้าได้ผ้าขาวไม่ได้นะผ้าขาว
ผ้าขาวห้าม
ผ้าขาวห้ามเลยช่วยกันบอกกล่าวกันเลยนะผ้าขาวเนี่ยนะ เป็นอาบัติกับท่านนะครับแล้วก็เป็นบาปกับคนที่มาให้ท่านเหยียบด้วยนะผ้าขาว ได้จ้ะได้หมดยกเว้นผ้าขาวแม่ เออผ้าขาวเนี่ยพุทธกาลเขาบัญญัติไว้แล้วนะ พระวินัยเขาก็มีอยู่
หมาบริแวะบ้านนะ
ไม่ต้องเอาตังค์มาถวายนะ เพราะท่านภาวนาไว้ไม่รับปัจจัยนะครับตังค์เนี่ยเดี๋ยวทำบุญที่วัดไปเลยไม่ต้องถวายท่าน บางคนบอกว่าไม่ไม่ให้เอาตังค์มาถวายเอาทองมาก็ไม่ได้ทองก็ไม่ได้ นะเอาแค่น้ำเอาแค่เอามานั่งไหว้พอแล้วนะแม่นะ ไม่ต้องเอาช้างม้าวัวควายมาถวายนะใหญ่เกิน <laughs> โอ้ มากันเต็มไปหมดแล้วเอ้าเอาละผมดูแล้วนี่เหมือนกับงานวัดแล้วตอนนี้
พระบรมสารีริกธาตุกับอ่าของวัตถุมงคลถวายได้ไหมครับ
อันนี้ฮะ ถวายได้แต่ว่า ท่านก็จะพิจารณาให้ลูกศิษย์ไว้
อ๋ออ๋อก็แจกแจกได้ครับ
เดี๋ยว นี่ถวายท่านใช่ไหม
ครับพี่
อ่าอยากถวายอะไรได้หมดพี่เอาที่ศรัทธาพี่เลยนี่มาจากไหนฮะ
อ๋ออยู่นครไทยครับพี่
อยู่นครไทย
ครับ
โอ้นี่เอาพระเครื่องมาเต็มเลยจากวัดไหนอะพี่
อ๋ออันนี้เราทำสร้างสร้างถวายกันเองครับ
อ๋อเป็นพระอะไรเนี่ย
แล้วก็ นี่เป็นพระพุทธบาทสี่รอยครับ
อ๋อพุทธพุทธาภิเษกยังฮะ
อ๋อก็อันนี้เอามนต์ยังไม่ได้พุทธาภิเษกแต่ว่าก็ครูบาอาจารย์เสกมวลสารมาให้หมดแล้วครับ
อ๋อครับเอา อนุโมทนาบุญด้วยเอาเดี๋ยวพี่ก็ เอ่อถวายไว้นะกันนะอ่าแล้วแต่ท่านจะรับพิจารณาหรือเปล่ายังไงก็ว่ากันไป นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นอยู่บริเวณ อ่าบ้านวังปรากฏแล้วนะฮะ บ้านวังปรากฏ นี่ฮะก็จัดแยกกันก่อนเดี๋ยวกำลังจะมาอีกหลายคันรถนะครับก็แยกนมเป็นนมขนมเป็นขนมยาเป็นยานะฮะเดี๋ยวก็จะแบ่งให้อสมและให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับดำเนินการเอาไปมอบให้พวกผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็อ่าที่เหลือเนี่ยก็เดี๋ยวจัดตั้งโรงทานที่นี่ทั้งหมดเลยนะฮะ โหนั่นตรงนู้นเขาแอบกินอะไรกันไม่รู้ไม่เรียกเลยนะน่ะแหม กินน้ำเย็นเนี่ยหยอกเขาเฉย อืมฮะ ตังไปใส่ตู้เลยใครก็แหมพี่เลนเอาตังมาถวาย บางคนเขาไม่รู้ บางคนเนี่ยไม่รู้ก็เกิดความศรัทธานะแต่ว่าก็ห้ามกันมาตลอดประกาศกันคอแทบแตก ว่ายาวตัดใจใส่ยาวปัจจัยใส่อะไรเงี้ยเออใส่ตู้วัดเลยครับมา เดี๋ยวหน้ากากอนามัยแยกไว้ใครไม่มีนี่หน้ากากอนามัย ก็เดี๋ยวจะแจกหน้ากากอนามัยใครไม่มีใครไม่ใส่ก็อึดอัดก็กลับบ้านเลยไม่ต้องอยู่ เดี๋ยวโควิดมาติดชาวบ้านเขา ถูกไหม อืมอ่ะเดี๋ยวให้นั่งข้างๆพี่เอาไหมไม่ใส่หน้ากากอนามัยเอาไหม
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาไล่ไปเลยนะ
ไล่ไปเลยค่ะ
เออบางคนบอกลืมหน้ามึนน่ะหน้าด้านจะมานั่งไหว้พระข้างๆพี่เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอานะเนี่ยเนี่ยต้องอย่างนี้ผมก็ไม่เอาเหมือนกัน โอ้โหนี่แม่นี่นั่งต่อไปนู่นเลยขึ้นศาลาไปเลย อันนี้ตรงนี้พอแล้วดีกว่าเดี๋ยวติดโต๊ะเดี๋ยวอีกฝั่งมานะฝั่งนี้เลยนั่งใครมามาเพิ่มนั่งฝั่งนี้ถึงบันไดเลย
ใครไม่มีแมสเอาแมสที่นี่นะจ๊ะ
นะฮะนี่โอ้โหผู้ใหญ่บ้านนี่ โทรไม่ถึงสิบนาทีเลยจริงๆนะน้ำแข็งมาแล้วฮะดูฮะโอ้ผู้ใหญ่บ้านที่นี่ใช้ได้จริงๆ นะครับสุดยอด ขอถังน้ำแข็งพร้อมน้ำแข็ง โทรปุ๊บมาปั๊บเลยโอ้โหเหลือเชื่อ เอาแล้วนี่ก็เหลืออีกไม่เกินประมาณสามกิโล ใช่ไหมจากบ้านบางปรากฏไอ้วังปรากฏในสามกิโลพี่
ปรากฏท่าช้างสามกิโลครับ
อ่ะ วังปรากฏท่าช้างนี่สามกิโล นี่แล้วทำไมไม่เอากันมาจากบ้านหน้ากากอนามัยอ่ะลืมหรือไง จดชื่อไว้เลยเนี่ย เดี๋ยวให้ทำกับข้าวให้กินสามวัน
มันจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า
โอ้เนี่ย
ก็ไม่ใช่บอกก้อน
โอ้โหทำผมสวยจริงๆเด็กคนนี้ใครทำให้เนี่ย
ย่า
โอ้โห
ย่าทำ
สวยตั้งแต่เด็กเลยเดี๋ยวโตมาต้องจับขังห้องไว้ก่อน เดี๋ยวหนุ่มๆมาจีบ
อยู่หรือเปล่า
อยู่หรือเปล่านะ <laughs> นี่ สายบุญจริงหรือเปล่าเนี่ยใส่เสื้อสายบุญเนี่ย
เพิ่งมาจากบ้านเหนือนี่ลงมานี่เลยไม่ได้แวะมาแวะมา
แล้วรู้ได้ไงว่าหลวงตาบุญชื่นจะมานี่
มาเขาเขาซื้อมาจะไปทำบุญบ้านอีกบ้านหนึ่งจ้ะ
ไม่แล้วรู้ได้ไงว่าเขาจะมาบ้านวัดเนี่ย
อ๋อโทรศัพท์น้องสาว
น้องสาวโทรบอก
ค่ะชวนเธอไปไปรุ่นไปไปวัดกันเถอะ
อืม อืมแล้วก็เชื่อเขาใจง่ายพอเขาให้มาก็มา
มาวัดถึง ค่ะ มาถึงวังปรากฏแล้วไปล้างน้ำเลย
<laughs>
กี้ไปดักวังปรากฏนะเขาบอกว่ามาวัดบ้านตัวเองรีบกลับมาเลย
เออ รีบกลับเลยเอาอะไรมาถวายมั่ง
ก็มีแต่น้ำ
น้ำดื่มมีนมมาด้วยอ๋อเอา
อันนี้ซื้อไว้นานแล้วล่ะ
ซื้อเก็บไว้ตั้งแต่ปีไหนนี่นี่น้ำดื่มนะไม่ใช่ทองจะเก็บอะไรกันนาน
ค่ะ มาไม่ไม่ปีแล้วหกสี่ ไม่ถึงปี
โอ้ไม่ถึงปีไง
เออไว้ทำบุญนี่แหละ
น้ำนี่เก็บซื้อมาเป็นปีเลยไงเนี่ยโอ้โห
ไม่ถึงปี
นี่โอ้โหตกตะกอนหรือยังดูก่อนนะ
ทองบุญมีนี่ที่หนึ่ง
ลากจะงอกแล้วมั้งนะ <laughs> โอ้เอ้า
น้ำว่าตกตะกอนใช่ไหม
และนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะบริเวณวัดท่าช้างนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมคงจะต้องหยุดไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวจะเดินไปรับหลวงตาบุญชื่นก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวจะไลฟ์สดเข้าวัดอีกครั้งหนึ่งนะฮะขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิว รวมทั้งสถานีทีวีต่างๆที่นำลิงก์สัญญาณของเราไปออกอากาศอยู่ในขณะนี้แล้วก็ขอขอบคุณนะฮะชาวบ้านท่าช้างนะครับหมู่ที่สามแล้วก็แหม่หน่วยราชการต่างๆนะฮะที่มาร่วมกันอำนวยความสะดวกนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ฮะแล้วเราปิดเบรกนี้กันไว้ที่บริเวณนี่เลยฮะกำลังจะคัดแยกสิ่งของอยู่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ